กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะนารูโตะเวอร์ชันใหม่มาแล้วนะก็ได้ลองเล่นยาวๆ แล้วก็รู้สึกสนุกและมันมากแจกเพียบเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าแจกอะไรบ้างแล้วก็ รับของเล่นไปเล่นมาเนี่ยกาชาเยอะมากนะฮะ สภาพสวยด้วยนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยตรงท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesaro Cabal PUBG Free Fire RoV Mission ทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact อีกเยอะแยะมากมายนะฝากไว้ด้วยสำหรับ Seven Knights Rebirth นะฮะตอนนี้กิจกรรมใหม่ก็จะมาแล้วบอสใหม่ตัวใหม่มาแล้วนะใครยังไม่ได้เปิดเปิดเลยนะฮะใครยังจบหอ200ชั้นก็คือคุณเติมเยอะไม่พอนะฮะก็จะต้องทำตัวละคร C2 C6 นะฮะก็รับเติมแบบโอทับได้เลยนะฮะใช้เพียงแค่ ID Pass ในการเติมนะฮะล็อกอินด้วย Facebook Gmail แล้วก็ Netmarble นะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกต้องโอทับอัพสำหรับ Seven Knights นะฮะ ฝากไปด้วยครับใครอยากเป็นราชาก็อตโซเอ็มนะฮะ จัดไปตามนี้ทุกแพ็คเลยฮะยิ่งเติมยิ่งถูกแน่นอนนะฮะ ท่านสงสัยเล่นเกมไหนอยู่ LINE add Facebook นะฮะทักมาได้เลยว่าพี่ครับเกมที่ผมเล่นอยู่รับเติมไหมครับนะฮะแล้วก็ไปดูเว็บไซต์หลักเราได้ otopup.com ว่ารับเติมเกมอะไรบ้างโดยเฉพาะแพ็คเกมบอลต่างๆนี่เยอะมากนะฮะ โปรโมชั่นถูกๆรายวันมีโปรโมชั่นรายวันที่เพจ Facebook เราตลอดเวลานะไปดูได้ คุยกับแอดมินได้นะไม่ต้องตกใจแอดมินใจดีนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม บอกเลยเวอร์ชันนี้ไม่รู้ว่ามันเข้าไทยไหมแต่ผม ไม่เห็นเลยนะ รู้สึกมัน มาใหม่อีกแล้วอะแต่มันเปลี่ยนชื่อนะฮะแต่มันเป็นเวอร์ชันที่ล่าสุดใหม่ล่าสุดนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเนาะ กาชาในกระเป๋าผมมีเนี่ยผมเก็บไปเก็บมาผมมี58ใบแล้ว เล่นแค่จบด่าน2นะ อันนี้3-1แล้วมาดู gameplay กันก่อนเนาะ นี่นะ ผมว่าเวอร์ชันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันที่ใหม่ที่สุดแหละแต่มันยังไม่เข้าไทยผมงงมาก เดี๋ยวผมอดใจไม่ไหวผมจะเล่นก่อนนะ ระบบดีนะครับ ตัวละครใช้ตัวซ้ำตัวเดียวแล้วก็ขึ้นดาวได้เลยแล้วก็ใช้อะไร นี่อะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยสมมติไอ้นี่ใช่ไหมมีตัวซ้ำ นี่ตัวนี้ ขึ้นดาวแดงได้เลยอ่ะ <laughs> แล้วแถม นี่ฮะโปรโมทเนี่ยมันมีอะไรอยู่แล้วนะครับผม ก็ขึ้นได้เลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปหาดาวแดงดาวแดงเงี้ยง่ายๆมาใส่เป็น3ดาวคือขึ้นดาวง่ายนะตัวเวอร์ชันนี้นะแล้วก็ retire ได้ด้วยนะก็คือกดตรงนี้นะ นี่ free reset นะครับผม ประมาณนี้ ถ้าอัพเกิน3ดาวน่าจะ reset ไม่ได้นะประมาณผมว่า ระบบค่อนข้างดีครับ นี่บอกได้เลย ตรงนี้กดนะครับผม นี่อันนี้เล่นจบด่าน2จะได้มาเจ๊หัวแดงนะ เล่นไม่ยากวนไปวนมาแล้วก็สนุกภาพสวยดีนะผมว่า ผมด้วยว่าใหม่ที่มันเปลี่ยนชื่อครับแต่เวอร์ชันนี้ใหม่ที่สุดแล้วของนารูโตะนะที่ดีผมว่าที่ดีที่สุดด้วยนะบางคนชอบมาล้อผมในได้คิดว่าดีที่สุดอีกแล้วนะก็มันดีที่สุดอะ <laughs> แล้วก็แจก VP Unlock ด้วยต่อไปนะ เนี่ยมันจะไม่ยืนอยู่กับที่นะมันจะบุก ตัวไหนดันหน้าก็จะไปนะผม นี่ไอตัวผู้ชายคนนี้ก็โหดจัดเลยนะ เนี่ย gameplay อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รับของนะมีโหมดเยอะนะครับ นี่อันนี้เปิดถึงเวลาเราต้องเลือกแล้วนะ นี่ช่วงแรกมันจะแจกตัว เหมือนแบบให้หาตัวซ้ำทำดาวอะ แนวนี้น่าจะสนุกเพราะทำดาวเยอะยิ่งเก่งนะ โอ้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะเลือกใครดีให้เลือกเผ่าสีเดียวกันนะหรือก็ตัวซ้ำนะ นี่เลือกไอ้อ้วนไฟดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยเลือกเพราะว่าเราต้องเปิดกระชาก่อนเนาะ นี่ ผมหาเงินเพิ่มนิดนึง หาเพชรเพิ่มนิดนึงนะ กดคูณ2ได้นะถ้าจะรีก็ 1-5 นะครับผม จบด่านหนึ่งอ่ะ รีได้ สมัครใหม่เรื่อยๆครับก็ดึงตรงนี้ออกมาครับด้านข้าง ออกจากระบบนะแล้วก็ สมัคร เรื่อยๆได้นะครับ หรือจะผูกบัญชีก็ตรงนี้นะครับ มีไหม <laughs> เฮ้ยผูกบัญชีหายไปไหนวะ นี่เปล่า ก็ลองทำดูผมไม่กล้าเนี่ยเดี๋ยวยังไม่ได้ทำ <laughs> เดี๋ยวไอดีหาย หรือไม่ก็ออกเกมเข้าใหม่ผูกบัญชีข้างนอกนะฮะ เนี่ยจบด่านได้แล้วได้ซาสึเกะฟรีเงี้ย แล้วก็ไปรีหาซาสึเกะเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมได้ซาสึเกะไอ้ร่างนี้อะไรเงี้ย แล้วก็มาเปิดตรงนี้ นี่เพชรผมได้แค่นี้แหละตามจริงหาเพชรได้เพิ่มหน่อยผมก็จะดีนะ อันนี้เพื่อนนะอันนี้เดี๋ยว รู้สึกระบบดีมากมันหาตัวซ้ำง่ายนะครับ ทรัพยากรในร้านค้าก็ซื้อถูกๆมีนารูโตะแจกนี่ไงผมได้อีกแล้วนี่ผมซื้อได้แล้วเดี๋ยว ซื้อตรงไหนวะลืมละ นี่แพทเทรลนะฮะ โอเค ซื้อตรงนี้นะ Path of Trail นะ หรืออ่านอะไรไม่รู้นะ แล้วก็เปิดกระชาทั้งหมดนะตรงนี้ ยังเราลืมใส่โค้ดนะครับผม นี่ใส่โค้ดตรงนี้นะ นี่ผมว่าจะ stream อยู่เกมนี้สนุกดีนะ ไม่รู้จะมีใครเล่นด้วยหรือเปล่า ว่างอะเล่นรอเกมวันที่7นะโอ้โหนี่อีก10ใบ โค้ดไหนที่ใส่แล้วมันให้ใบกระชาก็จัดได้เลยนะ เนี่ยผมลองให้ดูแล้วนะเล่นจนจบด่าน2ไปด่าน3นี่ของเยอะมากเนี่ย รับทุกหมวดเลยนะ นี่ตอนนี้มีแค่นี้ครับผม tier list ผมก็ยังหาไม่เจอนะ ไม่ยากหรอกไปเปิดระบบกันก่อน มา ทั้งหมด83ใบเต็มที่จบด่าน3แล้วนะครับผม รับทุกอย่างนะ ดูดิจะดวงดีไหม สองตัวในโลเดียวกัน
そろそろ本気を出させてもらう。
สี่ skill นี่ตัวแท้นะครับ
30分どころか20分で片
เขาคือใครนะครับผม <laughs> เวรกรรมเนี่ย ใครวะ โจมตีหนักมากนะ 400% ดูดิว่าจะได้ซ้ำสักหน่อยไหม นะฮะ มาครับผม โอ้โหมันมาแต่ตัวไม่ค่อยนั่นเลยครับเดี๋ยวไอตัวนี้มัน ตัวปลอมนี่หว่าท่าน ตัวปลอมอะไรทำดาวไฟนะครับ ทำอะไรง่าย ได้ลุ้นตลอดเวลาโอ้โหอันนี้ตัวปลอมทำดาวไฟอีกแล้ว ได้แต่อะไรเนี่ย สองตัวในโลเดียวกันน่ะโชคดีแล้วแต่ว่า ต้องการสองตัวที่มันซ้ำ นี่มาแล้วคารินเนี่ยตัวซ้ำทำดาวเนี่ย เพราะมันเป็นตัวแจกแล้วฮิวตัวนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่นะ ใช้ไปก่อน ทองออกตลอดนะ <laughs> เป็น ทองปลอมซะสองรอบนี่ครับปลอมอีกแล้วนะ ธาตุอะไรธาตุลมเนี่ย เป็นกรรม อิทาจิมาหรือเปล่าลูกตัวเด่นๆดังๆมาเถอะ ขอเก่งๆหน่อย นี่ไงได้แล้วซาสึเกะทำดาวด่านจบด่าน3ได้เลยครับผม จะเป็นร่างแบบไม่ได้เวอร์เก่งเวอร์อะไรเนาะ โอ้สองตัวในโลเดียวกันให้โอ้ยไอ้นี่ตัวซ้ำ ซ้ำตัวแจกนะ อีก10ใบครับผม มาแล้วครับตัวลุงโอ้โหการันตีเหรอแล้วทอง2ด้วยครับ นี่อาจารย์ไกลทำดาวซ้ำไอ้นี่ทำดาวได้ โอ้ได้นารูโตะตัวแจกโอ้โห ผมได้ SP อ่ะนะครับ มันมีกิจกรรมแจกอยู่นะ เฮ้ยผมดวงดีหรือแปดหรือว่ามันการันตีไม่รู้นะ ไม่การันตีดิมันการันตี100แต่เนี้ยเราจะเลือกตัวซ้ำอะไรนะครับที่เราต้องใช้อ่ะนี่ครับนี่มีหมดเลย ยังไง เอาไงดีอะ <laughs> ไอเนี้ยต้องมีอันหนึ่งอะ เดี๋ยวค่อยเลือกก็ได้นะครับ มันมีให้เลือกซ้ำด้วยอนาคตนะฮะ Quick Promote Quick ดาวซ้ำนี่ นะ ระบบมันค่อนข้างง่ายนะครับ ไปลองของใหม่กันเนี่ย เดี๋ยวมันจะแจกซาสึเกะด้วยแล้วก็ ไอเนี่ยมัน นี่ได้นะครับ เขาเรียกอะไรอะ ดาวแต่ละ อันนะ ดูตัวใหม่เรา นี่ของเพียบเลยไม่ต้องห่วง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาแจกด้วย อันนี้เคมไปนะผม มีลุ้นเศษ60อะไรไฟนะนารูโตะ เนี่ยมันจะมีนู่นนี่นั่นนะอะไรให้นะครับทุกอย่าง อันนี้ผมก็เลือกเลยแล้วกัน ไฟเนาะ ใช่ไหมอันนี้ไฟ เลือกอ้วนมาใช้งานนะผม เดี๋ยวก็เปิดได้อีกรอบนะ แต่เนี้ยรอบนี้มันแจกตัว SP นี่ไงนะธาตุแสงนะ โอ้อิทาจิร่างนี้นะครับ ธาตุมืดเนี่ยเอาไงดี <laughs> ต้องแปลก่อนนะ ใครเก่งนะผม อุ้ยผมต้องเอานี้ไงมาซ้ำไง เนี่ยผมต้องเอาตัวนี้มันบังคับซ้ำนะฮะ ผมจะเอาตัวอื่นไม่ได้เลยเนี่ย ต้องจบด่าน4-20นะนี้ไป เดี๋ยวมารีตัวละครที่เราไม่ใช้ครับ อันนี้เป็นอะไร รีไปเลยฮะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ตัวใหม่ เนี่ย ได้ตัว SP เสือกเป็นนารูโตะด้วย โอ้โหแล้ว ผมทำดาวซ้ำได้ไง อันนี้ปล่อยไปก่อน อันนี้ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเนาะ ซาสึเกะนะผมจะเอาลงเพราะมันทำดาวซ้ำได้
全て俺が始末。
ไอ้พวกนี้ไปซื้อในตลาดแล้วก็ไต่หอคอยได้นะครับเดี๋ยวหอคอยยังไม่เปิดไปลุยก่อนนะ มีไหม เฮ้ยมีต้องก็ได้ดีกว่าผมได้จากตรงนี้ก็ได้นะ นี่ผมทำดาวซ้ำจากตรงนี้ก็ได้แต่มันจะใช้เวลานานหลายวันนะมันเป็นกิจกรรมเนาะ ดึงออกมาผม
わかった。
โถได้เลเวล7เอง นี่ ไม่ต้องกลัวครับ ลุย ไปแบบ slow นะฮะเดี๋ยวไม่เห็น skill นี่เดี๋ยวให้ดูยาวๆเลยนะเพราะว่า ยังไงเดี๋ยวผมก็ stream อยู่แล้วนะอันนี้ ระบบมันดีไง ใครชอบนารูโตะผมว่ามันระบบมันดีมากนะ ได้ตัวซ้ำเพียบเลยตอนนี้ <laughs> ได้ประมาณเกือบ100 ใบครับผม อย่างน้อย100 ใบนี้ต้องมี SP 1 ตัวนะครับผม จะเลือกใครคิดหนักเลยทีนี้แต่ว่าผมต้องเลือกดาวซ้ำ SP อยู่แล้ว แต่อาจจะยังไม่เลือกนะไปเรื่อยๆเกมนี้ผมว่าอยู่ที่ดาวเลยนะฮะ ดูอันนี้โหดไปเลยครับตัวแจก <laughs> เปิดหรือยังว่าระบบ หอคอยนะฮะ นี่พอได้ตัวฮิวนี่ดาวซ้ำก็ใช้ได้ เดี๋ยวจบแล้วได้ดาวซ้ำซูซูเกะร่างนี้อยู่นะ ไปเรื่อยๆ อ่ะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเอานี่เปิดแล้วครับหอคอย แจกอะไรนะผม กดคูณ2ไปเลยนะ ให้ดูแบบเต็มๆเลยนะ เผื่อน้องๆอยากเล่นอยากโหลดนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ล่าสุดเลยนะครับผมก็ล่าสุดใส่มาเลยนะ เดี๋ยวให้ดูเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ถือว่าดวงดีนะ ซ้ำตัวที่แจกหมดเลย เพราะมันจะขยับดาวได้ง่ายได้ไวนะ โอ้ยตัวนี้หิวแรงนะ ตัวแจกครับผม เนี่ยดู SP นารูโตะผมนะ ไม่ได้ยากนะครับ อ๋อมันมีเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็รับของนะครับผม มี solo mode team mode สังเกตพลังตรงนี้ครับ หลังจบด่านดู กราฟ damage นะฮะ นี่ แต่ว่าตัวฮิวตัวนี้ต้องเอาไว้นะ ช่วงแรก ก็สนุกเลยนะครับผม ใครจะลองนะเซิร์ฟเดียวกับผมได้นะ เล่นแก้ขัดรอวัน เกมวันที่7ถ้าสนุกก็เล่นยาวจัดไปเลยนะเล่นหลังบ้านเอา ผมบอกเลยว่าดีครับที่ผมลองดูแล้ว100 ใบจบ รีทีเดียวก็คือ ใส่โค้ดอะเนาะจบด่าน 1-5 ก็ใส่โค้ดแล้วก็รีให้ได้ตัว SP 1ตัวนะฮะ แล้วค่อยมาเปิด เลือกเอานะ แต่ผมนารูโตะน่าจะไปได้ยาวอยู่ มองไม่ทันเลยมันใช้อะไรของมันเนี่ย คาถานินจาแยกร่าง ก็ดีนะนารูโตะมันก็กึ่งกึ่ง วิ่งหน้านะครับช่วยพุ่งก่อนเขาเลยพุ่งยิ่งกว่าอาจารย์ไกลอีกนะเนี่ยดูดิ ช่วยแบกดันศัตรูได้นะแล้วผมเลือกซ้ำมาเนี่ยผมจบด่านเมื่อไหร่ก็ สบายเลยนะ นี่ ทรัพยากรนะครับผม เนี่ย ถ้าจบด่านได้3-28ซาสึเกะนะครับผม ผมก็จะได้ดาวซ้ำประมาณนี้นะ ก็ ลองดูแล้วกันเซิร์ฟเวอร์ก็ตามนี้เลยนะครับเนี่ยผมชื่อ เทมารี่1นะครับ ก็ตามมาได้เลยนะอยากเล่นนะเซิร์ฟนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม